สวัสดีค่ะพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเบียร์นางเอกเต็มบาทเด้อพี่น้องเด้อนะคะ วันนี้ทุกคนเห็นไหม <laughs> พากันมาขนของกับพี่น้องนะคะ
เออ
มาขนของไปไว้บ้านนะคะ เพราะว่า ถ้าบอได้ว่าจะบอได้เซาเก็บของอยู่บ้านแพงแล้วนะคะก็คืออยู่บ้านเช่าบ้านเช่าเฮฮาเรานั่นแหละทุกคนเนาะคือ
เออ ลาออกแล้วนะครับ
ใช่เราก็เลยแบบว่าต้องเอาของเนี่ยไปไว้บ้านนะคะทุกคน
ของกลับ พอดีเขาสร้างบ้านหลังพุ่นแล้วเนาะเขาก็อยากเอาไปไว้บ้าน
แมน ก็เลยว่าจะเอาไปไว้บ้านนะคะ พี่น้อง บ่ได้ล่ำแล้วพี่น้องก็เอาสุดเอาหยังอะเก็บห่วงเครื่องหยังก็ไปไว้บ้านเบิดนะคะ พี่น้องนะคะ ที่แรกว่าจะขายแต่ว่าก็บ่ได้ขายนะคะ พี่น้อง
เออ
เสียดายมันทุกคน แบบว่ามันบางอันมันยังใหม่มากๆเลย ถ้าเราขายราคามันก็จะดิ่งลงนิดนึงใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่ว่าเขาซื้อมาในราคาที่สูงเขาก็เลยแบบเสียดายมันเราก็เลยแบบต้องเอาไปเก็บไว้อยู่บ้านก่อนนะทุกคน ล่ะ มันมียังเฮ็ดเฮาก็ใส่อยู่เฮือนกันเลยเนาะ
อืม
ใส่ไปตัดอ้อยให้ยายผิวเบิ่งกันเลยตัวเนาะพี่น้อง <laughs>
มื้อแลงจับยายผิวแต่งใส่สุดหมอลำ
โอ้ยสุดหนูแดงเบิดตัว
อา
น้ำหมากแล้วแต่บอกน้ำลายย่อยมาซั่น
เสียดายเนาะสุดลำเพิ่นอัน ได้หลายอยู่บ้านที่มันบ่ได้ใส่
นี่ล่ะพี่น้องนะคะก็เอาของนะคะ ไปไว้บ้าน ก็พากันมาเก็บของ เข้ามาจากโมงเหนื่อยเข้ามาหอด
มาตั้งแต่9 โมง
มันตั้งแต่9 โมงกับพี่น้องอันนี้เป็นเวลาบ่ายโมง
มาฮอดพี่
19 นาที
มาฮอดพี่ประมาณเที่ยงกว่าๆ
ใส่เวลาในการเรียนรถหลายอยู่ค่ะพี่น้องหลายชั่วโมงอยู่ นั่นละ อยากเก็บของไปอยู่บ้านกันทุกคน ของไปบ้านมาเก็บของมาเรื่อย
ไปเรื่อยๆ มาจากงานระเบียบเมื่อคืนนี้พี่น้องหลายคนสงสัยว่าอาจารย์บ้านเป็นหยังคือได้ไประเบียบ
อ่า
ที่ผมไประเบียบย้อนว่า ไปช่วยงานอาจารย์เงาะนะครับคืออาจารย์เงาะนี่เพิ่นดูแล3วงเด้พี่น้อง
อืม
หมอลำใจเกินร้อย หมอลำระเบียบวาทะศิลป์แล้วก็หมอลำวงเจริญบันเทิงศิลป์
เออ
3คณะนี้ผมไปคณะใดก็ได้นะ
เออ
มันอยู่ในเครือของอาจารย์เงาะ
ถ้าเพิ่นสั่งให้ไปอะไรเราก็ไปอันนั้นล่ะแม่นบ่
แม่นใช่ๆเพราะว่าวงระเบียบเพิ่นขาดมือแซกก็เลยได้ไปเป่าแซกซอยเพิ่น
อืม
แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะกลับ ขึ้นไปหมอลำใจเกินร้อยคือเก่าครับมื้ออื่นอยู่อำเภอนาแก
เออ
อำเภอนาแก
อำเภอนาแก
โอ้แกดำ
แกดำ
เอ้ยบอกผิด
นาแกพะนะ อำเภอแกดำบ่
แกดำ มหาสารคามพรุ่งนี้พบกับอรดีแบนด์
มหาสารคาม อืม
กับพี่แอนอรดีนะครับกับหมอลำใจเกินร้อยปะทะกันมื้ออื่น
แม่นค่ะพี่น้องค่ะ
มีกลุ่มปิดพร้อมเด้อพี่น้องครับวันที่3วันที่4มื้อแลงนี้ก็มีกลุ่มปิดด้วยกัน
ไม่ได้นี่ก็มีกลุ่มปิดบ่
แม่น มื้อนี้กับมื้ออื่นมีกลุ่มปิด2มื้อ นะครับฝากพ่อแม่ครับ ผู้ใด อยากดูโชว์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆอะไรที่ เซอร์ไพรส์แน่นอนพี่น้องครับ
พี่น้องก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะคะ พี่น้องลองเข้าไปเบิ่ง นำเพจเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องนะคะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้วเอาคือขี่รถจั่งซี้
บ่มีฮอดไฟเลี้ยว เขาบ่ได้ซื้อไฟเลี้ยวบ่ได้แถมมานำบ่คือจั่งใด
ขับรถสิมีโอกาสเข้าลงได้นี่
เสี จ้าเอาพี่น้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคุณหลายพี่น้องมื้ออื่นหนูไปนำกับไอ้บาสอยู่นะคะ พี่น้องค่ะวันนี้ก็ไปกับพี่บาสตามปกติเหมือนเดิมนะคะ
ใส่
พี่น้องเพราะว่า
ใส่
ปีใหม่ใช่ไหมช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะไปรับจ็อบเต้นไงทุกคน
เออ เออ
โมเมนต์มาหนูไปขึ้นวงใดได้พี่น้องยังว่าขึ้นวงใดก็คือ ไปเต้นไปรับจ็อบซื่อๆนี่แหละพี่น้องนะคะพี่ซอยเพิ่นเพราะว่าแม่เรา แดนเซอร์ใช่ไหมพอช่วงนี้แดนเซอร์ช่วงเทศกาลอ่ะเขาจะพากันไม่มาทำงานไง
เออ
บอแมนอันนี้ก็คือถ้าหนูพูดความจริงคือเป็นเกือบทุกวงนะทุกคนก็คือแบบว่า แดนเซอร์นะส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนใช่ไหมล่ะ
อืม
เขาก็หรือว่าตัวเขาก็เป็นเด็กน้อยก็สิแบบว่าอยากไปเที่ยวเทศกาลแล้วครอบครัวจังซี่นะพี่น้องเขาอาจจะแบบว่า
อืม แม่นๆ ถ้าเรายังอยากไปเลย
แม่นแต่เฮาแบบเน้นทำงานไงพี่น้องค่ะหนูเป็นคนชอบทำงานเพราะว่าช่วงเทศกาลมันคือโอกาส
เออ โอกาสหาเงิน
แม่นโอกาสหาเงินจังซี่แหมพี่น้อง มันก็มีทุกวันแหละ แต่ว่ามันไม่พิเศษเท่ากับเทศกาลไง
อืม
เออเทศกาลบางคนเขาก็กลับมาจากกรุงเทพเขาก็อยากม่วนอยากจอยแม่นบ่ล่ะ
แม่น
มันก็สิตื่นเต้นกว่าจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยแบบว่ารับจ็อบช่วงเทศกาลเพราะว่าแดนเซอร์ขาดไง ทุกคนก็เลยไปอะไรเงี้ย ปกติเวลาหนูทำงานอยู่กรุงเทพหนูก็มาเต้นนะทุกคน ไอ้บาสมาส่งสินะ
เออ
เออก็ไปเต้นอยู่แล้วสินะทุกปี ตั้งแต่มาอยู่หมอลำก็ไม่ได้ไปเต้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยทุกคนถ้าว่างก็ไปอะไรเงี้ย แต่ว่างานหน่อยๆมันก็จะมีข้อได้เปรียบตรงที่มันใกล้ชิดกับคนดูมากกว่า กว่าเวทีใหญ่เวทีใหญ่มันก็จะบ่ค่อยได้ใกล้ชิด หรือว่าอาจจะบ่ได้เขาเอิ้นหยังก่อนนะ
แม่นๆ
มันบ่ได้ พบปะกันไกลๆเนาะ
อืม
นั่งเบิ่งก็คือนั่งเบิ่งซื่อๆแต่ว่าอันนี้เขาเจ้าแบบ เออมันมาใกล้ชิดกับเราได้มาเว้ากับเราได้จั่งซี้นะ
แจ๋วพี่น้องช่วงนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้
ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะทุกคน
แม่ ก็ได้นำพ่อๆแม่ FC นะครับก็ยังไม่บ่ทันได้เฮ็ดคลิปสวัสดีปีใหม่พ่อๆแม่ FC อยู่
แม่นค่ะ ก็คือช่วงนี้บ่ค่อยได้พี่น้องอาจจะบ่เห็นหนูถ่ายคลิป อุ้ยบ่ได้ซื้อเสื้อผ้าฝากนิดหน่อยเนาะออร์แกนมันไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้ว
เออเดี๋ยวไปฮอด
ค่ะต้นหน่อย
ซะก่อน
ช่วงนี้บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปพี่น้องค่ะย้อนว่ามันหลายอย่างโพดอยู่เรือน เป็นแม่ครัวแม่ค่ะพี่น้อง <laughs> เฮ็ดกับข้าวทั้งเฮ็ดกับข้าวทั้งให้เด็กน้อยนะคะ
เออ
พี่น้องสิเป็นประสาท <laughs> มันก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปนะคะ พี่น้องค่ะบ่ว่างจักเทื่อ
ตอนนี้ยังมีหมอนวดขาแฮงๆขับรถ ตั้งแต่ไประเบียบนี่ขับรถไกลมากๆเลย
กันไปรับหนูอีกเด้มื้อนั้น
มันหลายมันเหยียบ
แกไปรับหนูจากบุรีรัมย์แล้วแกก็ไปกาฬสินธุ์นะแทบจะไม่ได้นอน
3 มื้อนี่บ่ค่อยได้นอนเลย
เดินสายสิละไอ้
มื้อนี้ก็เหยียบรถอีก
แต่ทุกคนตอนนี้เรากำลังออกจากโกสุมแล้วนะคะพี่น้องค่ะ
แม่นมื้อนี้มีโอกาสได้
มุ่งหน้าสู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะทุกคนเอาของไปเก็บไว้เพราะว่า ถ้า ก็บ่ได้มาอยู่มาหยังแล้วเนาะพี่น้องถ้าสิเก็บไว้มันก็จั่งใดดอกจั่งซี้แหมพี่น้องเกรงใจเพิ่นเพราะว่าเผื่อเพิ่นเอาสมาชิกใหม่เข้ามาอยู่เพิ่นก็จะได้เคลียร์กันจั่งซี้นะพี่น้อง
แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้อยู่แล้ว สำหรับ
เดี๋ยวจักหน่อยสิทักบอก
บ้านพักเฮฮาเออทักบอก ขนของเบิดแล้วว่าง
แม่นค่ะก็ถิ่มลังไว้ลังหนึ่งไว้ให้เพิ่นใช้
แม่น
นี่เป็นของใหม่เกือบเบิดเลยเด้อพี่น้องซื้อใหม่เกือบเบิดซุอย่างทั้งมงกุฎทั้งวิกทั้งหยังจั่งซี้แหมพี่น้องค่ะ
ว่าของเราก็เต็ม มงกุฎใหม่ก็อยู่นี่บ่
แม่นมงกุฎใหม่อยู่นี่เอามาเบิดเลยก็คือใส่มาเบิด
เบิดไหม ก็งึดอยู่คือยัดได้ ใช้ความพยายามแรงนี่
เบิ่งพี่น้องเต็มของอีหลีเด้
เต็มแบบบ่มีฮอดช่องว่างเลย
เต็ม มากๆเลย แต่ว่าบ่หยังดอกมงกุฎมันบ่ฮู้จักเก่าดอกพี่น้องมื้อหนึ่งเราอาจสิมีวาสนาได้ใส่อยู่นั่นล่ะนะคะ ก็ทุกคนก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆนะทุกคนค่ะ
ลงมาในกลุ่มปิดอะ
พี่น้องต้องเบิ่งในกลุ่มปิด
สิรู้โลด รู้เลยแหละ กลุ่มปิด
ใช่ ทุกคนอย่าพลาดกลุ่มปิดรอบนี้นะ <laughs> เออ ไปกัน
เอาติ
ไฟเขียวเร็ว <laughs> ไปจ้าส่งผมยังย้ำนี่ค่ะ เออ
เล็บก็สกปรก
ใช่ พี่เฮ็ดอิหยังมาแหละแต่เล็บมือแม่อุ๊
โอ้ยก็ยกอันนี้ล่ะเห็นบ่น่ะมุนเอเล่เบิดแล้ว
ดี <laughs> เอาพี่น้องคะเดี๋ยวจะได้เอาไปพอกันในคลิปหน้านะคะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาต
ครับ
เจอกันที่บ้านอีกทีหนึ่งตอนนู่นแหละทุกคนเก็บของนู่นแหละนะคะ
บ่าย 3กว่าๆพู้นล่ะฮอด
มื้อแรกนี่อาจจะได้จัดปาร์ตี้เล็กๆสำหรับครอบครัวแม่ยายผิวนะคะ พี่น้อง
แม่นลองเสียงร้องเพลงไลฟ์สด
แม่นค่ะ
พูดคุยกับพ่อแม่
อุ้ยสิได้ไลฟ์สดบ่ล่ะมื้อแลงเน็ตก็บ่ดีบ้านหนูน่ะ
เอาเราก็หาหม้องล่ะเนาะ
แม่นบ่
เราก็ต้องมาทดสอบก่อนล่ะแหม
เอาพี่น้องคะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเด้อขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปสวัสดีปีใหม่พ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะเดี๋ยวค่อัยเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
คร บ